สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 3 นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อในด่าน ที่ 4 นะครับหรือเรียกกันง่ายๆว่า Area ที่ 4 นะครับด่านที่ 1 นะครับเราก็ไปกันเลยครับวันนี้เล่น 1-3 นะ ค่อยไล่ไปโอ้ยช่วงนี้ก็ปั่นเกมใหม่มาด้วยครับ ก็เป็นเกม Endless Nightmare นะครับภาค 3 แล้วนะครับมันตอนแรกมันมีแค่2ภาคนะครับตอนนี้มา3แล้วครับ ให้หัวริมมาเดี๋ยว เอ้า โอ้โห โคตรเงาสักหลาดมาเดี๋ยว ยิงมีลูกซองยัดก็จบเลยนะ โอเคครับก็ผ่านมาแล้วนะครับกับด่านแรก เราก็ไปต่อกันด่านที่2นะครับก็ หมดไป2 area แล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ3พูดผิด แหม2ได้ไงวะเล่นอยู่ area 4บอกหมดไป โอ้โหตกคณิตศาสตร์เลยนะเนี่ย ไปลุยต่อ โอ้โหแล้วมึงวิ่งมาจากไหนโคตรไกล โอ้ซอมบี้หรือนักกีฬาโอลิมปิกมันนี่เฮียวิ่งแม่งโคตรพลิ้วเลย มันต้องวิ่งอย่างนี้ดิถึงจะเรียกปกติไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่แล้วแหละ มึงวิ่งถ้าเป็นนักกีฬาโอลิมปิกเลยโอ้โหเฮีย ใจเย็นพี่ใจเย็น คุยกันก่อน เอาแล้วมึงจะสะบัดปืนไปไหนวะเนี่ยบักฮัม ใครมุดตามรูมา มีไหมเนี่ย โอ้ เฮ้ยใครมาวะโอ้โหมึงโผล่มาซะ อ้าวชิบหายแล้วลืมเปลี่ยนปืน พอดีทำอีเวนต์ quest ไอ้นั่นอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยใครโอ้โหหามาแล้วกูตกใจเลย อยู่ดีโผล่ข้างมาได้ไงวะเนี่ย ตัวเดียวด้วย โอเคครับเราก็ไปต่อกันนะครับกับด่านที่ เดี๋ยว กดผิดด่านที่3นะครับ แชะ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 โอ้โหกดกันเข้าไป กดกันให้นิ้วแฉะกันเลยทีเดียว แล้วเราก็ลืมเปลี่ยนปืนอีกแล้วนะ <laughs> ทำไมกูขี้ลืมจังวะเดี๋ยว ทำถ้าเราเป็นหนูท่อเชีย มุดอยู่ในท่อกันเลยทีเดียว ทำไมมันเดินกันกระยอกกระแยกกระยอกกระแยกวะนะ หัวโพมนั่นแหละ ใช้ได้ มันยังวะเนี่ย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ Zombie Frontier 3 นะครับ Area ที่ 4 นะครับ ด่านที่ 1 ถึง 3 นะครับ เราก็เหลืออีกแค่ 2 Area เท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ไปทำ DLC กันแล้วนะครับ เป็นไงครับ ก็สนุกกันไหมครับ ก็ใครคิดว่าสนุกก็ไปโหลดเล่นได้นะ ถึงมันเป็นภาคเก่าก็จริง แต่ก็น่าเล่นกว่าภาค 4 นะครับ อันนี้ แต่จริงเดี๋ยวนี้ภาค 4 มันก็มีลูกเล่นมาเยอะนะ คือถ้าแบบ เล่นเติมซะหมดซะทีเดียวคนก็คงเลิกเล่นกันหมดนะนี่ก็ยังเล่นอยู่นะครับ ภาค 4 ก็จะทำจนจบมาแหละ แต่ต้องใช้เวลาเยอะหน่อยนะ เพราะไหนจะต้องเก็บโอ้ย BioShock สุด ซึ่งต้องเปิด Milestone นะครับ ก็ประมาณ800รอบอะครับ8ก็หมดไปประมาณ800เม็ดนะครับ แต่มีปืน sniper ใหม่มาด้วยนะครับ ถามว่าช่วงนี้พี่ไปทำอะไรอยู่ตอนนี้มันมีเกม Endless Nightmare 3 นะครับ พี่กำลังไล่ทำให้อยู่นะ ถ้าใครเคยดูพี่เล่นก็จะมี Endless Nightmare 1 2 ทำไปให้เรียบร้อยนะครับ ทุกโหมดนะครับ ภาค 3ถามพี่ทำทุกโหมดไหมก็ทุกโหมดแหละครับ โอเคครับ ก็ เอาแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวยาว ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ